ครับวันนี้ก็ เราก็มา ดูเจ้า คูโบต้านะครับผมคูโบต้า JSJ นะครับ J6 นะครับผมนะ SR-J6 นะเดี๋ยวมาดูนะ ตัวนี้เป็น นี่ครับผม SR-J6 นะครับผมนะเครื่อง3สูบดีเซล20แรงม้านะครับ ตอนนี้เราก็เช็คระบบล้างทำความสะอาดแล้วก็ดูที่สายพานเส้นนี้นะครับ สายพานก็พอดีเจอสายพานเปื่อยแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับสายพานเปื่อยก็เป็นสายพานรถเกี่ยวโดยตรงนะ เป็น เรดนะครับผม BRD นะครับผมนะตัวนี้สายพานใหม่แล้วก็สายพานเล่นเส้นยาวก็เป็นเหมือนกันนะครับ เส้นยาวเดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็น นี่ก็เป็น สายพานรถเกี่ยวเลยเป็นบันโดเรดนะครับผมเหมือนกัน นะ ก็นี้เปลี่ยนให้แล้ว ก็เราก็พยายามนะครับค่อยเช็คค่อยเช็คนะครับผม เพื่อให้เกิดการผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับนะ ก็นี้ตัวนี้ลูกค้านะครับผมจับจองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางไปบึงกาฬนะครับผมกับเจ้า SR-J6 นะครับผมเดี๋ยวจะ ดูแท็กยางนะครับผมก็ ผมว่าสภาพแท็กยางนี่ก็ผมว่า 90% เลยนะครับผมนะ แท็กยางสวยมากนะครับผม เดี๋ยวกันนี้ปลดสายพาน เดี๋ยวเปลี่ยนสายพานเส้นนี้ไปเป็นสแปร์ให้ลูกค้าไปนะครับเป็นสายพานเส้นยาวนะ ตัวนี้ หาซื้อได้นะครับผมอะไรเริ่มมีแล้วนะครับนะเราเปลี่ยนให้เป็นเส้นใหม่ก็นี่คือสายพานทั้งหมดนะครับผมที่จะเปลี่ยนสต็อกให้ลูกค้าแถมไปเลยนะครับผมนะคันนี้เราก็นะครับผมโปรโมชั่นนะฮะ ฟรีน้ำมันดีเซลเต็มถังนะครับผมนะเอาไปใช้กันเลยนี่ไง โปรน้ำมันแพง น้ำมันแพงนักก็แถมน้ำมันไปให้เลยถังหนึ่ง นะ สไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นนิดนึงแค่นี้ แต่ง่ายคูต้าข้างในมันเห็นไหมเห็นไหมมันเหนียวไหม เราจะล้างน้ำเป่าฝุ่นดีกว่า ถ้าเป็นเหล็กฉีดน้ำมันถ้าเป็นพลาสติกไม่ฉีดเป่าสะอาดพอ เช็ดเอาเนาะ นี่คือตะแกรงตู้นวดนะครับ เป็นพลาสติกแบบทนการเสียดสีนะครับ ข้างในก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่ก็ข้อดีคือมันลื่นกว่านะครับแล้วก็ไม่ผุ นะ นี่ก็เราเช็ดให้แล้ว